สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปนัดดา อนันต์ รหัส หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง และนางสาวสิริลดา สอนสมบูรณ์ รหัส หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองสี่สี่ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอระบบให้บริการจองซื้อเมล่อนตามคำสั่งซื้อ และเฝ้าติดตามคุณภาพของเมล่อนค่ะ ที่มาของปัญหานะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ ก็คือฝั่งของเจ้าของฟาร์ม และฝั่งของผู้ซื้อออนไลน์ค่ะ ปัญหาที่ฝั่งของเจ้าของฟาร์มพบนะคะ ก็คือ ต้องจัดการข้อมูลในปริมาณมากค่ะ ในกรณีที่มีออเดอร์เข้ามาเยอะค่ะ การจัดการข้อมูลก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ ไม่สะดวกต่อการติดต่อกับผู้ซื้อ การจัดการคำสั่งซื้อแต่ละประเภทมีความล่าช้า ฟาร์มขาดความน่าเชื่อถือในเรื่องของชื่อเสียง เมล่อนแกะสลักลายมีมูลค่าต่ำ และปัญหาในส่วนของฝั่งผู้ซื้อออนไลน์นะคะ ก็คือไม่มั่นใจในคุณภาพ ต้องการที่จะเปรียบเทียบสินค้าหลาย ๆ ที่ก่อนที่จะเลือกซื้อค่ะ การซื้อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่มีข้อมูลรีวิวที่ชัดเจนค่ะ การอัปเดตสถานะสินค้า มีความล่าช้าหรือไม่มีการอัปเดตสถานะสินค้าเลยค่ะ การสัมภาษณ์และสังเกตการณ์ของฝั่งเจ้าของฟาร์มนะคะในด้านของการสัมภาษณ์ค่ะ จะเห็นได้ว่าทางเจ้าของฟาร์มค่ะ อยากสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อค่ะ และในส่วนของการสังเกตการณ์นะคะ จะเห็นได้ว่าในกรณีที่มีข้อมูลจำนวนมากอาจทำให้เกิดความสับสนต่อการจัดการข้อมูล หรือการอัปเดตสินค้า จะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ วัตถุประสงค์ของระบบนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อออนไลน์ค่ะ สอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการเลือกซื้อจองเมล่อน สาม เพื่อสร้างมูลค่าให้งานเมล่อนแกะสลักลายค่ะ สี่ เพื่อสร้างโอกาสในการโปรโมทเมล่อนของฟาร์มค่ะ และ ห้า เพื่อให้เจ้าของฟาร์มเมล่อนสามารถบริหารจัดการข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนขอบเขตของงานนะคะ ก็คือ หนึ่ง ระบบนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการเปลี่ยนแปลงของราคาเมล่อนในอดีตและอนาคต สอง ระบบนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการด้านการเงินค่ะ สาม ระบบนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการขนส่ง และ สี่ ระบบนี้เป็นเพียงสื่อกลางเพื่อความสะดวกต่อการซื้อจอง ไม่เกี่ยวข้องกับฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งค่ะ มาตรฐานสินค้าเกษตรของเมล่อน ข้อกำหนดจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องแตงเทศ เมล่อนหรือแตงเทศค่ะ เป็นพืชชนิดหนึ่งในตระกูลแตง มีรสชาติหวานและมีกลิ่นหอม อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี และเบต้าแคโรทีน ซึ่งการปลูกเมล่อนให้ได้คุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั้นนะคะ มีหลายขั้นตอน เพราะว่าเมล่อนอ่อนแอต่อโรคแมลง ศัตรูพืช และสภาพแวดล้อม จึงต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดค่ะ จะนิยมปลูกในโรงเรือน เพราะสามารถควบคุมสภาพแวดล้อม และลดการระบาดของศัตรูพืชได้ค่ะ คุณภาพของเมล่อนนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ชั้นค่ะ ก็คือชั้นพิเศษ ชั้นหนึ่ง และชั้นสอง ในส่วนของชั้นพิเศษนะคะ จะต้องมีคุณภาพดีที่สุดค่ะ มีลักษณะตรงตามพันธุ์ ไม่มีความผิดปกติด้านรูปร่าง และสี ไม่มีตำหนิที่ผิว ในกรณีที่มีความผิดปกติหรือตำหนิค่ะ จะต้องมองเห็นได้ไม่ชัดเจน ชั้นหนึ่งนะคะ จะต้องมีคุณภาพดี มีลักษณะตรงตามพันธุ์ อาจจะมีความผิดปกติหรือตำหนิเล็กน้อยที่ผิวค่ะ เช่นพวกรอยขีดข่วนหรือรอยแผลตื้น และร่องรอยการทำลายของศัตรูพืชค่ะ ชั้นสองนะคะ จะเป็นแตงเทศที่มีคุณภาพไม่ถึงชั้นหนึ่งหรือชั้นพิเศษค่ะ จะมีความผิดปกติหรือตำหนิได้ ทั้งด้านรูปทรงและสีค่ะ หรือมีตำหนิที่ผิว อันนี้จะเป็นตัวอย่างของผลที่เน่าเสียนะคะ เมื่อผ่าดูแล้วก็คือจะมีผลกระทบต่อคุณภาพภายในของเนื้อแตงเทศค่ะ อันล่างจะเป็นรอยปริหรือรอยแตกค่ะ จะมีผลกระทบต่อคุณภาพของเนื้อแตงเทศเช่นกันค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้ก็คือรอยแผลตื้นที่เกิดจากการเสียดสีค่ะ อันนี้จะเป็นเมล่อนที่มีคุณภาพดีนะคะ เป็นรูปทรงปกติจะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปทรงผิดปกติเล็กน้อยค่ะ อยู่ในขั้นที่ยอมรับได้ แล้วก็อันล่างนะคะ จะเป็นรูปทรงผิดปกติมากค่ะ อันนี้จะยอมรับไม่ได้แล้วค่ะ
เทคโนโลยีที่เราใช้นะคะก็จะเป็นภาษา Python ค่ะ โดยใช้ framework Django นะคะ แล้วก็ Library OpenCV ฐานข้อมูลของเราเนี่ยเราใช้ MySQL ในขั้นตอนการทดสอบระบบนะคะ เราใช้บริการ Hosting ของ Python Anywhere ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มและผู้ซื้อออนไลน์ค่ะ Use Case ของระบบเรานะคะก็จะมีผู้ใช้ สาม ประเภทค่ะ คือแอดมินนะคะ แอดมินเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลผู้ใช้ ดูแดชบอร์ดได้ ดูข้อมูลฟาร์ม ดูรายการสินค้า ในส่วนของเจ้าของฟาร์มเนี่ยสามารถดูข้อมูลฟาร์ม ดูรายการสินค้า สามารถสนทนากับลูกค้าได้ค่ะ แก้ไขข้อมูลฟาร์ม จัดการรายการสินค้า จัดการคำสั่งซื้อ รายงานผลผลิต โปรโมทสินค้า ส่วนของผู้ซื้อออนไลน์นะคะ ก็สามารถดูข้อมูลฟาร์มได้เช่นกันค่ะ ดูรายการสินค้า สนทนากับเจ้าของฟาร์มได้ ซื้อจองสินค้า แจ้งชำระเงิน ติดตามคุณภาพผลผลิต ติดตามสถานะคำสั่งซื้อ และรีวิวสินค้าได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตารางฐานข้อมูลที่นำมาใช้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ สถาปัตยกรรมของระบบเรานะคะก็จะเป็น Django Framework ค่ะ โดยตัว เอช ที เอ็ม แอล นะคะ หรือตัว Template เนี่ย มีการ request เข้ามาที่ ยู อาร์ แอล นะคะ จะทำการเช็คภายใน ยู อาร์ แอล ค่ะว่าตรงกับ view ไหน แล้วส่งการทำงานนั้นเนี่ยไปที่ view ค่ะ แล้วเมื่อ view ทำการประมวลผลนะคะ แล้วถ้าหากมีการเรียกใช้หรือเขียน Data ฐานข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะไปทำที่ไฟล์โมเดลค่ะ แล้วก็ไฟล์โมเดลเนี่ยจะส่งไปที่ MySQL อีกทีนึงค่ะ และเมื่อ View เนี่ยทำการประมวลผลเสร็จเรียบร้อย ก็จะส่ง response เนี่ยกลับมาที่ template ของเราอีกทีหนึ่งค่ะ ข้อมูลที่เราใช้ในการรายงานผลผลิตนะคะ ก็จะมีรูปภาพ การวัดน้ำหนัก การวัดความหวานนะคะ ในส่วนของการวัดความหวานเนี่ยจะเป็นการสุ่มตัวอย่างจากเมลอนที่ปลูกมาในฟาร์มพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งจะทำการเจาะเข้าไปในเมลอนลูกนั้นนะคะ เพื่อที่จะนำน้ำในเมลอนเนี่ยมาวัดน้ำตาลอีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้นำรูปภาพที่มีการรายงานผลผลิตเข้ามาค่ะนำรูปภาพเนี่ยมาประมวลผลผ่านหลักการของ Image Processing นะคะ โดยใช้ Library ของ OpenCV ซึ่งเป็นวิธีการหาเส้นขอบภายในภาพค่ะ ข้อดีนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นรายละเอียดของเมลอนเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะ เช่นรอยตำหนินะคะ หรือรอยจากที่เกิดจากแมลง รอยโรคหรือเชื้อราต่างๆของเมลอนได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างรูปภาพของเมลอนนะคะ ที่เราได้ทดสอบในการ detect รายละเอียดต่างๆค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของการ demo ระบบค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ เราต้องทำการ sign in ก่อนค่ะ เราจะทำการ sign in ผ่าน Google นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะทดสอบในบทบาทของเจ้าของฟาร์มค่ะ เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะคะ ต้องทำการเลือกประเภทผู้ใช้งานค่ะ เมื่อเลือกผู้ใช้สำเร็จนะคะ ก็จะมีแถบของเจ้าของฟาร์มขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นจัดการฟาร์ม สามารถกดเข้าที่รายการขายและการจองได้ค่ะ เมื่อผู้ใช้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ เข้ามาครั้งแรกค่ะ จะต้องทำการสร้างข้อมูลของฟาร์มค่ะ โดยสามารถทำการเลือกตำแหน่งที่ตั้งฟาร์ม โลโก้ฟาร์ม บรรยากาศฟาร์มได้ค่ะเราก็ทำการใส่ชื่อร้านค้านะคะ เป็นมีเมลอนค่ะ มีไมเมลอนค่ะ สามารถใส่รายละเอียดของร้านค้าได้นะคะ ว่าร้านค้านี้เป็นยังไง มีการปลูกยังไง หรือว่ามีคุณสมบัติพิเศษเด่นๆอะไรบ้างค่ะ แล้วก็สามารถใส่ที่อยู่ร้านค้าคร่าวๆได้ ใส่เบอร์โทร ในส่วนนี้นะคะต้องทำการใส่ข้อมูลที่จะให้ลูกค้าที่มีคำสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยทำการชำระเงินให้เรานะคะ เมื่อสร้างข้อมูลฟาร์มเสร็จนะคะ สามารถเข้าไปที่จัดการฟาร์ม แล้วก็จะสามารถจัดการข้อมูลต่างๆในฟาร์มได้ค่ะ ก็จะมี location ของฟาร์ม แล้วก็เกี่ยวกับฟาร์มเป็นหน้าแรกให้นะคะ จะมีรายการสินค้าสามารถสร้างสินค้าใหม่ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะทำการทดลองนะคะ สร้างสินค้าประเภทจองค่ะ ก็สามารถใส่ชื่อสินค้า สีเนื้อของเมลอน ราคา คุณภาพ ชั้นพิเศษ ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะคะ รายละเอียดของสินค้านี้นะคะ ค่าส่งต่อลูกนะคะ น้ำหนัก จำนวนที่มีนะคะ สามารถใส่บันทึกการปลูกวันที่เก็บเกี่ยว แล้วก็วันที่หมดอายุของเมล่อนนี้ค่ะ ใส่สถานที่ปลูกเป็นโรงเรือนหรือกลางแจ้ง แหล่งน้ำ แล้วก็เลือกประเภทสินค้าเป็นประเภทจองนะคะ ถ้าเป็นประเภทจองเนี่ยสามารถเลือกว่าจะเปิดแกะลายหรือไม่เปิดนะคะ แต่ถ้าเปิดแกะลายเนี่ยเราสามารถบวกราคาเพิ่มได้ค่ะ ก็จะขึ้นในนี้นะคะว่าเป็นประเภทแกะลาย ในส่วนนี้นะคะเราจะทำการทดสอบนะคะ สร้างสินค้าประเภทขายค่ะ ก็จะเป็นสินค้าคุณภาพแบบพิเศษนะคะ รายละเอียดก็คือเป็นเนื้อเขียวเนื้อสัมผัสกรอบนะคะ ประเภทการสั่งสินค้านะคะ ก็จะเป็นประเภทซื้อค่ะ เมื่อสร้างสินค้าเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแถบว่าเป็นสินค้าพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทดสอบเป็นการโปรโมทค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะสินค้าเราอยู่ในอันดับสองนะคะของรายการจอง ให้เราเข้ามาที่รายการสินค้ารายละเอียดสินค้าแล้วทำการกดโปรโมทค่ะ เมื่อรีหน้าใหม่นะคะ สินค้าเราก็จะอยู่ในอันดับที่หนึ่งค่ะ ของรายการสินค้าทั้งหมด แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการอยากจะปิดการขายหรือไม่ขายแล้ว อยู่อยู่สินค้าก็หมดสต็อกนะคะ สามารถกดปิดการขายได้ค่ะ สินค้าเราก็จะหายไปจากหน้ารายการสินค้านะคะ แต่มันก็ยังจะไปขึ้นอยู่ค่ะว่าเป็นสินค้าที่ไม่มีสินค้าแล้วค่ะ เราจะทดสอบการแก้ไขนะคะ แก้ไข เราจะลองแก้ไขชื่อนะคะ ชื่อร้านค้าของเราก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะ จาก มี My Melon นะคะ เป็น มี Melon มาค่ะ สามารถดูการแจ้งเตือนจากคำสั่งซื้อต่างๆได้ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบทบาทของผู้ซื้อออนไลน์ค่ะ เมื่อกด Sign in เข้าไปนะคะ กด Sign in with Google ค่ะ ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกเป็นผู้ซื้อออนไลน์ค่ะ ค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะคะ อย่างเช่นเมล่อนขายดี ทำไมถึงต้องใช้เว็บไซต์นี้ ขั้นตอนการสั่งซื้อของเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็บทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเมล่อน ค่ะ ในรายการขายก็จะมีแบบพร้อมส่งค่ะ ในรายการจองก็จะมีแบบแกะลายและก็แบบจองค่ะ อันนี้จะลองซื้อแบบแกะลายนะคะ เมื่อกดเข้ามาค่ะ เราสามารถเข้าไปดูร้านค้าที่ขายสินค้านี้ได้ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับฟาร์ม แล้วก็สามารถดูรีวิวได้ค่ะ ค่ะ เมื่อกดสั่งจองนะคะ ก็จะมีแบบเป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสินค้าค่ะ แล้วก็แบบแกะลายอะค่ะ จะสั่งได้ครั้งละหนึ่งลูกค่ะ ค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อนะคะ ก็จะต้องยืนยันคำสั่งซื้อโดยใส่ที่อยู่เบอร์โทร ลายที่ต้องการแกะสลัก แล้วก็แนบรูปภาพลายค่ะ เมื่อกดสั่งแล้วนะคะ เมื่อกดเข้าไปดูที่คำสั่งซื้อของฉันค่ะ จะเห็นสถานะที่ต้องชำระค่ะ เมื่อกดปุ่มแจ้งชำระเงินนะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของบัญชีของเจ้าของฟาร์มค่ะ สามารถโอนเงินแล้วก็แนบหลักฐาน กดยืนยันก็จะขึ้นรอการตรวจสอบจากร้านค้าค่ะ
ค่ะ ในฝั่งเจ้าของฟาร์มนะคะ ก็มีการแจ้งเตือนการชำระเงินเข้ามาค่ะ เราก็จะกดเข้าไปที่คำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จะมีสถานะว่ารอตรวจสอบจากร้านค้านะคะ แล้วก็สามารถเช็คได้เลยค่ะว่าชื่อตรงไหม ชำระผ่านธนาคารอะไร หรือจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะคะ เราก็กดตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะเตรียมคำสั่งซื้อนะคะ แจ้งเตือนตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ สามารถกดเข้าไปที่การสนทนานะคะ เพื่อทำการสนทนากับลูกค้าโดยตรงได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการสนทนาแบบเรียลไทม์นะคะในส่วนนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการที่เจ้าของฟาร์มเนี่ยจะติดต่อกับลูกค้าตามคำสั่งซื้อได้โดยตรงค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของการเพิ่มรายงานนะคะ การรายงานผลผลิตค่ะ ก็สามารถใส่รูปใส่รายละเอียด ใส่น้ำหนัก คุณภาพในตอนนี้นะคะ ความหวานถ้าเกิดว่าสามารถวัดได้ค่ะ รูปภาพที่ถูกใส่ไปนะคะ ก็จะถูกนำไปประมวลผลค่ะ ให้เป็นการที่ทำให้เห็นรายละเอียดของเมล่อนชัดขึ้น หรือว่าช่วยในการให้เห็นลายชัดขึ้นค่ะ ค่ะ พอมาในส่วนของผู้ซื้อออนไลน์นะคะ ก็จะสามารถกดติดตามผลผลิตได้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลที่เจ้าของฟาร์มได้รายงานผลผลิตนะคะ ก็จะทำให้ผู้ซื้อออนไลน์เนี่ยได้เห็นภาพค่ะ เมื่อเจ้าของฟาร์มทำการแจ้งส่งพัสดุนะคะ ก็สามารถแจ้งเลขพัสดุได้ สามารถแจ้งชื่อขนส่งได้ค่ะ ก็จะเป็นฐานะว่าร้านค้าส่งสินค้าแล้วนะคะ เมื่อมาดูในสถานะของผู้ซื้อออนไลน์เนี่ย ก็จะเป็นฐานะว่าที่ต้องได้รับค่ะ ก็จะมีชื่อขนส่งแล้วก็เลขพัสดุขึ้นมานะคะ ก็ทำการกดยืนยันการรับสินค้าค่ะ เมื่อทำการกดยืนยันรับสินค้านะคะ ก็จะมีขึ้นสถานะว่าให้คะแนนค่ะ ก็สามารถให้คะแนนรีวิวได้ค่ะ ก็จะทำการให้ดาวหรือว่าใส่รูปภาพสินค้านะคะ ก็จะไปขึ้นที่สถานะว่าคำสั่งซื้อนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของคะแนนรีวิวนะคะ ก็จะไปขึ้นที่ร้านค้าที่เราสั่งซื้อค่ะ ก็จะขึ้นเป็นรีวิวห้าดาวนะคะ ที่เราได้รีวิวไปค่ะ แล้วก็รูปภาพที่เราส่งรีวิวไปค่ะ
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการยกเลิกการขายค่ะ กดไปที่สินค้านะคะ แล้วก็กดไปดูร้านค้าได้เกี่ยวกับฟาร์มได้ค่ะ แล้วก็สามารถดูรีวิวของร้านค้าได้ค่ะ ก็เลือกจำนวนที่ต้องการค่ะ กดสั่งซื้อ แล้วก็ใส่ที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็จะไปขึ้นที่หน้าคำสั่งซื้อของฉันค่ะที่ต้องชำระ เราก็จะทำการแจ้งชำระเงินค่ะ ใส่หลักฐานการชำระเงินค่ะ แล้วก็กดยืนยัน ก็จะขึ้นรอการตรวจสอบจากร้านค้าค่ะ ในส่วนของฝั่งเจ้าของฟาร์มนะคะ ก็จะเห็นการแจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ ก็ให้ไปดูที่รายการคำสั่งซื้อค่ะ ก็จะเห็นคำสั่งซื้อขึ้นมาค่ะ กดตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กดยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่สาเหตุที่ต้องการยกเลิกค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อค่ะ แล้วก็สาเหตุต่างๆ กดแจ้งค่ะ คำสั่งซื้อก็จะขึ้นสถานะเป็นแจ้งยกเลิกค่ะ รอยืนยัน ในส่วนของฝั่งผู้ซื้อนะคะ เมื่อเจ้าของฟาร์มยกเลิกสินค้าค่ะ เราก็จะต้องไปดูที่ประวัติคำสั่งซื้อค่ะ ในส่วนของคืนเงิน ก็จะเห็นเหตุผลที่ยกเลิกค่ะ เราสามารถกดปุ่มสนทนาเพื่อสนทนากับเจ้าของฟาร์มได้ค่ะ เมื่อทำการตกลงการคืนเงินกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางฝั่งผู้ซื้อค่ะ จะต้องไปกดยืนยันได้รับเงินคืนจากฟาร์มแล้วค่ะ เมื่อกดแล้วคำสั่งซื้อก็จะไปอยู่ในสถานะยกเลิกค่ะ ในส่วนของฝั่งเจ้าของฟาร์มนะคะ สถานะคำสั่งซื้อค่ะ จะเปลี่ยนเป็นยกเลิกคำสั่งซื้อแล้วค่ะ ในฝั่งของแอดมินนะคะ การเข้าสู่ระบบอะค่ะ จะใช้ username กับ password ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าจัดการข้อมูลค่ะ จะเป็นแดชบอร์ดแสดงภาพรวมของเว็บไซต์ค่ะ ก็จะแสดงจำนวนร้านค้าสินค้าการสั่งซื้อและก็ผู้ใช้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่แสดงณเวลานี้ค่ะ มีข้อมูลสรุปการขายค่ะ ยอดขายวันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ แล้วก็ปีนี้ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลสรุปคุณภาพเมล่อนที่คงเหลือในเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็มีส่วนของข้อมูลลูกค้านะคะ จะสามารถแก้ไขข้อมูลลูกค้าได้ค่ะ โดยการลบข้อมูลค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกผู้ใช้งานผิดประเภทค่ะ โดยระบบนี้นะคะก็จะทดสอบกับผู้ใช้งานจำนวน สิบสอง คนค่ะ สามารถสรุปผลความพึงพอใจของผู้ใช้ได้ดังนี้ค่ะ ในฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งของเจ้าของฟาร์มค่ะ จากการทดสอบกับอาสาสมัครจำนวน สอง คนค่ะ หนึ่ง ด้านเนื้อหาและข้อมูลที่นำเสนอนะคะ ระบบสามารถช่วยจัดการข้อมูลคำสั่งซื้อต่างๆได้สะดวกขึ้น สี่จุดห้า คะแนนค่ะ ระบบช่วยเพิ่มความสะดวกจากการให้ระบบคำนวณราคาของคำสั่งซื้อแบบอัตโนมัติ ห้า คะแนนค่ะ ระบบช่วยเพิ่มความสะดวกในการขายเมล่อนประเภทต่างๆ สี่จุดห้า คะแนนค่ะ การโปรโมทสินค้าสามารถช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น สามจุดห้า คะแนนค่ะ การสนทนากับลูกค้าจากคำสั่งซื้อโดยตรงมีความสะดวก สาม คะแนนค่ะ การรายงานผลผลิตให้กับลูกค้ามีความสะดวกและเป็นประโยชน์ สามจุดห้า คะแนนค่ะ ด้านการออกแบบหน้าต่างของผู้ใช้งานนะคะ ระบบสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าของเมล่อนแกะสลักลาย สี่ คะแนน ระบบสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย สี่จุดห้า คะแนน และระบบมีความสวยงามเหมาะสมแก่การใช้งาน สี่จุดห้า คะแนนค่ะ
ในฝั่งของผู้ซื้อออนไลน์กับอาสาสมัครจำนวน สิบ คนนะคะ ด้านเนื้อหาและข้อมูลที่นำเสนอ ระบบสามารถช่วยเปิดโอกาสในการเลือกซื้อเมล่อนให้กับผู้ใช้ สี่จุดหนึ่ง คะแนน การสั่งซื้อจองเมล่อนมีขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็ว สี่จุดหก คะแนน ระบบช่วยเพิ่มความไว้วางใจในการสั่งเมล่อนผ่านระบบออนไลน์แก่ผู้ใช้ สี่ คะแนน ระบบช่วยให้ผู้ใช้มีความสนใจในการสั่งเมล่อนผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น สามจุดหก คะแนน ในด้านของการออกแบบหน้าต่างผู้ใช้งานนะคะ ระบบสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย สามจุดเก้า คะแนน การออกแบบระบบมีความสวยงามน่าใช้ สี่จุดเก้า คะแนนค่ะ ค่ะ และจากคะแนนความพึงพอใจที่อยากจะใช้ระบบต่อนะคะ ในฝั่งของเจ้าของฟาร์ม สี่จุดห้า คะแนน ผู้ซื้อออนไลน์ สี่จุดสอง คะแนน จากคะแนนความพึงพอใจนะคะ แสดงให้เห็นว่าระบบเนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจ และความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ อุปสรรคในการพัฒนาระบบของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการขอความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามค่ะ ซึ่งเรื่องของเมล่อนเนี่ยมีเป็นเรื่องของจำนวนเฉพาะกลุ่มนะคะทำให้มีตัวอย่างเนี่ยน้อยมากค่ะ แล้วก็การสัมภาษณ์กับเจ้าของฟาร์มเนี่ยไม่สามารถเข้าไปดูพื้นที่ได้จริงค่ะทำให้ต้องใช้การสังเกตการณ์ทางออนไลน์ แล้วก็ข้อมูลของเมล่อนนะคะในเรื่องของสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์ญี่ปุ่น หรือว่าสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยมีข้อมูลค่อนข้างน้อยค่ะทำให้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ